เป็นไงคะน้องเจ
มาถ่ายวิดีโออ่ะพี่
ใช่ เป็นไงเป็นไง รถไหมวันนี้รถไหม
รถครับ
รถได้ใจมาก
เปียกเต็มเต็ม
เหมือนเหมือนเป็นใจนะ เหมือนฝนตกเป็นใจเพื่อให้ทดสอบยางของเรานะคะ รถมากค่ะ เป็นไงคะ
หนาว
<laughs> เอ้ย วันนี้มาทดสอบยางนะคะ คือทดสอบจริงๆ เออ ดูดิ เปียกกันแบบนี้ฝนตกแบบนี้ แล้วขี่กันเท่านี้ ไม่รู้รีบกันไปไหน
สะใจยังไงไม่รู้เลยเนี่ย
เออ ไม่รู้รีบกันไปไหน เป็นไงคะ รีบไหมคะ รีบไหม
เย็นเจี๊ยบสบายๆครับ ชิวๆเปียกดีครับ
ขี่มาเป็นไงบ้าง โอ้ยขนาดเปียกนะ วิ่งกันขนาดนั้น
แปดสิบเก้าสิบเอง
ลื่นน้ำดีมา
ยางดี
ก ตำรวจนำด้วยไม่ต้องกลัว
พี่หน่อยไม่ยอมขับตอนฝนตก
<laughs> ฮะ
ทำไมไม่ยอมขับ
โอ้ยที่แรกจะขับอยู่ นี่รู้สึกผิดไม่ทันเลยเนี่ย
ขับกลับกรุงเทพไหมล่ะ
เออ <laughs> คือเมื่อกี้ คือมันหน่อยไปจอด ไปจอดที่ร้านอาหารแล้วก็เลยขึ้นรถตู้ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าฝนตกหนักมาก ด้วยความที่เดี๋ยวก็ต้องกลับกรุงเทพด้วยใช่ไหมคะ แล้วหน่อยอะเปลี่ยนเสื้อผ้ายากสุดแล้วเพราะว่าเป็นผู้หญิงในทีมในที่ขี่รถมารอบนี้ ก็เลย เปลี่ยนให้พี่ๆผู้ชายเขาขี่ให้แป๊บเดียวค่ะไม่ไกลมาจากมาจากนี่ประมาณหกสิบโลได้หกสิบโลได้ ก็เปียกกันตลอดทางเลยสบายใจทดสอบยางเจ๋งเอ้าเปียกกับเขาด้วยเหรออุ้ย
โอ้โหเปียกครับชุ่มฉ่ำเลยครับ
เปียกกับเขาด้วยเหรอฮะ
ชุ่มฉ่ำเลยครับ
เป็นไงมาเปียกวันสุดท้ายสบายใจ
คิดดีคิดถูกเลยครับที่ได้เปลี่ยนครับ
เป็นไงคะเป็นไงคะโอ
เปียกครับ
้
ชิวก็ไม่ช่วยครับ
ย ไม่ช่วยเหรอ
ชิวหน้ารถช่วยนิดเดียว
แต่ยางดีนี่ยางดีนี่
เว้
รถจริงๆบอกเลยวันนี้
สุดยอด
อ่าโอ้โหดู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 ตรี <laughs> โอ้ยทุกคนแบบชื่นมื่นมากบอกเลย เนี่ยดูดิดูดิดูดิทุกคนพูดถึงเรื่องยางชื่นมื่นไหมคะชื่นมื่นไหมคะ
คลิปนี้ครับก็ที่เราไปครับเพื่อเป็นพยานเราด้วยนะครับ
นี่พรีเวดดิ้งอีกแล้วคู่นี้บอกเลย ทั้งวันทั้งคืนสองวันแล้วนะคุณอ่ะสองวันแล้วนะ
จะ เป็นทริปที่ทำให้คนอื่นอิจฉาตาร้อน
จริง เนี่ย คนโสดอิจฉาเลยค่ะ บอกเลย
แม้เปียกแล้วก็เปียกด้วยกันครับเปียกแล้วก็เปียกด้วยกัน
นะตอนน้องเขาบอกว่าแหมอยากขึ้นรถอยากขึ้นรถขอขึ้นรถยนต์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนแบบ ขี่กันเร็วมากนะคะ เมื่อกี้นี้ด้วยความที่รถตู้ออกมาก่อน ออกมาก่อนได้สักพักเลยแหละ แป๊บเดียวแล้วฝนตกตลอดทางเลยตกแรงมาก แรงไม่แรงนะ กรุงเทพตอนนี้น่าจะท่วมแล้ว ที่การก็ไม่ย่อยค่ะ ทั้งลมทั้งฝนทั้ง นี่นี่ดูดูดูน้ำขังแล้วอ่ะ นี่แป๊บเดียวนะ มันมามาแบบมาแรงมาก ยางยาง เอาอยู่ค่ะ เคยไปทดสอบยางที่อื่น ไม่บอกได้เลย ที่นี่โอเคสุดละ มันรีดน้ำได้จริงๆ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปทดสอบ เอ่อยางรีดน้ำใช่ไหม เขาก็แบบสายยางเลยค่ะ เทใส่ด้วยความมันไม่ฝนไม่ตกไง ก็ยกล้อเลยค่ะ ยกล้อได้ในน้ำ แล้วก็เบรกกลางน้ำเลย แต่วันนี้ ทดสอบ ทดสอบโดยที่ฝนจริงด้วย ว้าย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 เปียกกับเขาด้วย
เละเลย
เออ เพราะสละยานไปสี่ลำ มีหน่อย พี่จอน แล้วก็อีกสองหน่อ สองหน่อตัวป่วน ไม่ยอมลงจากรถด้วย ไม่รู้ไปไหนละ
มาใส่หมวกสิ
<laughs> อะไรนะ
รู้เลยหมวกหมวกครึ่งใบครับ
อ๋อ เหมือนเสกอะฝนตกเหมือนเสกอะเออ ดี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  ดูผู้ร่วมทริปทุกคนนะคะ โอ้ย สะอาดอยู่คนเดียว รู้สึกผิด รู้สึกผิด แต่ก็ไม่น่าทันแล้วค่ะ เออเนี่ยทำไมทำไมตัวแห้งคะทำไมตัวแห้งคะ
ถามตัวเองก่อนดีกว่าว่าทำไมตัวแห้งเหมือนกัน
<laughs> มาด้วยกัน
ฟังสักเพลงไหมเอาสักบทเพลงไหม
เรามาด้วยกัน เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
พอละไม่อยากออกสื่อเดี๋ยวช่องเจ๊จะโดนลิขสิทธิ์
ฮะ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไงตอนไปออกปุ๊บ
เดี๋ยวจะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเฮ้ยจริงเหรอ
โดนครับ
ร้องเพลงก็โดนเหรอ
เพราะเสียงบดเสียงบดเหมือนนักร้องจริงๆอ่ะ
ใครก็ได้นะคะไปกดสแปมนะ
คือเข้าใจไหมพอเสียงเราเหมือนนักร้องเนี่ยมันจะไป match ว่าเฮ้ยสมมติถ้าบดร้องเนี่ย
อ่ะ featuring
อ่าเสียงเหมือนเดอะทอยพอไม่ไม่พอมันจับโครงสร้างหน้าอีกเหมือนเดอะทอยอีกอย่างเงี้ย
ดี พอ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  พอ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 เลิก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 
<laughs>
นี่คิดดูดิ แล้วต้องนั่งกับเด็กสองตัวเนี่ย
แต่ผมยังไม่ได้ร้องเพลงในรถเลยนะ
เพื่อจะถึง คิดดูดิ เพื่อจะถึงกรุงเทพทำไง
ผมยังไม่ได้ร้องเพลงเลยนะผมกลัวเจ๊
อ๋อน้องเอาน้องอุดปากไว้ใช่ไหมอีกคนหนึ่งอุดไว้
อ่าใช่ ใช่คือหลับอะไม่ใช่ได้หรอกครับ
ทั้งวัน ดูดิ ดูดิ ข้างหลัง ยังไม่หยุดคุยอ่ะ คุยอะไรได้ทั้งวัน
ใช่ใช่
ช่องไหนอะข้างหลังเนี่ย
เออเกสซี่ไบเกอร์ครับ
เออ อย่าไปติดตามนะ อย่าไปติดตาม
อย่าไปตาม unsub เลยครับแล้วมาติดตามช่องผมแทนครับจากจากคนที่ติดตามเจ๊โอ้ยโทษโทษ
เออ เอา เออ
มาติดตามผมด้วยนะครับ
เออ อันนี้ก็อย่าติดตาม
ฝากด้วยเพจพีสตาร์ครับพีสตาร์
อย่าติดตามเหมือนกัน เออ อันนี้สองเพจนี่อย่าติดตาม อย่าติดตาม
อันนี้ที่นี้เจ๊ชื่อช่องอะไรนะ
เดี๋ยวดูแม่ เดี๋ยวดูแม่
อย่าดูแม่
เดี๋ยวดูแม่
เดี๋ยวดูแม่เดี๋ยวดูคุณแม่นะ
เดี๋ยวดูแม่เลย
เอาทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องเดี๋ยวดูแม่
ดูสิ ดูสิ เดี๋ยวขี่ให้ดู เดี๋ยวขี่ให้ดู เดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อลูกกี่คนแล้วครับคุณแม่
เนี่ยลูกเต็มเลยเนี่ยมีแต่ลูก
มาแม่แม่ดูก็ดูตูดแม่ตลอดทางอ่ะว่าแม่จะเป็นยังไงอ่ะอยากจะดูแม่ไปดูตามมาดูช่องผม
อ้าว
เดี๋ยวได้ดูแม่แน่ว่าแม่ขับยังไงอ่ะ
ยับเยินมากขอบอก หน้าก็ลากหลังก็กดดัน
อ่าผมเนี่ยจี้ตูดตลอดครับโซนคนข้างหน้า
เออ น่ากลัวน่ากลัวกลุ่มนี้
แล้วแล้วบางทีไอ้นี่ก็แซงไอ้นี่ก็แซงแซงแซงแม่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมก็บอกเฮ้ยระวังเจ๊ระวังเจ๊
คือ วันวันสุดท้ายละไออะไรนะใกล้จะถึงแล้ว
อ่า
เริ่มหมดแล้วแม่งร้อนร้อนจัดร้อนจัด แล้วให้เราขี่ตัวพันสปอร์ตนะ ขึ้นเขานะ
ครับ
เออ กดดันไหม
นี่ผมยังไม่ได้ร้องเพลง อยากร้องเพลงมากเลย
เอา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 สักเพลงสักเพลง
แต่ว่ากลัวกลัวคนที่เขาติดตามเจ๊จะจะติดตามเพิ่มไงไม่เอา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 
เอาขอสักเพลงเอาสักเพลงสักเพลง
เกรงใจเกรงใจเกรงใจพอแล้วพอแล้ว
สักเพลง ขอภาษาขาล็อกก็ได้
ไม่เอา
แหม ที่ให้ร้องไม่ร้อง
ไม่หรอ
<laughs> ขอสัมภาษณ์พี่ตำรวจหน่อยนะ ขอสัมภาษณ์พี่ตำรวจหน่อยค่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ อะไรนะ ได้ยินข่าวว่าเหมือนเหมือนลากลากตะเข้ใช่ไหม
ลากเสือตะเข้
<laughs> เออวันนี้คือทริปลากเสือตะเข้
คลิปลากเสือตะเข้อะโอ้โหแต่ละคน เดี๋ยวกับมาแข่ง
แต่จริงๆหน่อยว่านะตำรวจเนี่ยน่าจะขี่มีโอนะคะ ข้างหน้า ข้างหลังเหนื่อยนะสปอร์ตนี่ตัวพันนะ วันนี้ตำรวจขี่อะไร
วันนี้พาเบอร์เบอร์ซีดมาฮะเบอร์ซีดหกห้า
เออ บอกเลย ขายสปอร์ตทิ้งหมด ไปซื้อ Versys กัน อุ้ยตอนนี้เรา
นี่มีเบอร์ซีดสองคันสองคัน
เออ ตอนนี้เราอยู่บิ๊กวิงนะคะ ไม่ได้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  ไปซื้ออะไรนะ
ต้อง ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ พันอ่าตัวเอส
เออ ต้องไปซื้อสิบแปดพัน
พี
เออ
ขายของอีกโอ้
ขายของอีก
ไม่ได้เกี่ยวเลย ไม่ได้เกี่ยวผมเลย
เออสนุกสนานกันไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแล้วค่อยไปติดตามช่องๆของพี่ๆเขานะ เพราะว่า วันนี้หน่อยไม่ติด GoPro เลย ไม่ติด GoPro ในหมวกด้วย เพราะ ไม่ไหวจริงๆ คือเอาจริงลืม ลืมที่ติดมา GoPro เอามาแต่ลืมที่ติดมา ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนขี่กันเลย เดี๋ยวไปหาแอบแอบแซมแซมช่องคนอื่นเอาแล้วกันเนาะโอเค